สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้มาพบกับคุณครูไพวัลย์อีกแล้วนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องการสื่อสารไร้พรมแดนนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนด้วยกันเลยค่ะ ค่ะ คำคล้องจองนะคะ วิทยุทีวีมีอีกจดหมาย โทรทัศน์ทั้งหลายช่วยคลายกังหา เหตุการณ์ทุกแห่งรู้แจ้งใจนา สื่อสารนั้นหนา ย่อโลกเราเอ่ย ค่ะ ความหมายของการสื่อสารนะคะ การสื่อสารเป็นการถ่ายทอดข่าวสาร ข้อมูล ความรู้ ความรู้สึก ความคิดเห็น ความต้องการจากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่ง ด้วยวิธีต่างๆนะคะ เช่น การ พูดโทรศัพท์นะคะ การดูทีวี แล้วก็การส่งจดหมายนะคะ ค่ะ อุปกรณ์สำหรับการสื่อสารนะคะ ก็จะมีเช่น โทรศัพท์นะคะ โทรทัศน์นะคะ วิทยุนะคะ ไปรษณีย์นะคะ แล้วก็คอมพิวเตอร์ค่ะ การจำแนกตามคุณลักษณะของการสื่อสารนะคะ 1. การสื่อสารด้วยภาษาพูด ได้แก่ การพูด อธิบาย บรรยาย การร้องเพลงนะคะ การสื่อสารด้วยภาษาท่าทางหรือสัญญาณนะคะ เช่น กริยาท่าทาง การยิ้ม ภาษามือนะคะ การสื่อสารด้วยภาษาภาพ เช่น โปสเตอร์นะคะ จดหมาย ลูกศร ตรา รูปภาพ เครื่องหมายนะคะ ประโยชน์ของการสื่อสารนะคะ 1. จัดเก็บข้อมูลได้ง่ายและสื่อสารได้รวดเร็วนะคะ 2. ความถูกต้องของข้อมูลที่ชัดเจนนะคะ 3. ความรวดเร็วของการทำงานสะดวกมากขึ้น 4. ประหยัดต้นทุนในการเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ 5. สามารถเก็บข้อมูลเป็นศูนย์กลางได้ 6. การสื่อสารการทำงานแบบกลุ่มสามารถร่วมแก้ไขเอกสารตัวเดียวกันตามแผนงานได้นะคะ ค่ะสำหรับมารยาทในการสื่อสารนะคะ 1. การสื่อสารกับตนเอง ใช้ภาษาอย่างเงียบๆในใจอยู่เสมอ เรื่องที่สื่อสารมีได้ต่างๆ ไม่จำกัดเช่น การ ปลอบนะคะ ตัวเอง การเตือนตัวเอง การวางแผนกระบวนการสื่อสาร กับตนเองมีลักษณะคล้ายกับกระบวนการคิดต่างกันที่มีความคิดไม่มีการตอบโต้หรือไม่มีผู้รับสารนะคะ 2. การสื่อสารระหว่างบุคคลนะคะได้แก่การสื่อสารของบุคคลตั้งแต่2คนขึ้นไปนะคะ แต่ยังไม่ถึงกับเป็นกลุ่มเรื่องเฉพาะระหว่างบุคคลผู้ส่งสารและผู้รับสารไม่เกี่ยวข้องกับบุคคลอื่นนะคะ การสื่อสาร สาธารณะได้แก่ การสื่อสารที่มุ่งประสงค์ให้สาธารณชนได้รับรู้หรือเกิดความเข้าใจที่ถูกต้องอย่างเปิดเผยโดยไม่จำกัดเวลาเช่น การปาฐ การสอนนะคะการอภิปรายในรัฐสภาที่ไม่เป็นการประชุมลับนะคะ 4. การสื่อสารมวลชนนะคะมีลักษณะ สำคัญคล้ายกับการสื่อสารสาธารณะนะคะแต่มีลักษณะเฉพาะคือต้องอาศัยสื่อที่มีศักยภาพเผยแพร่สูงเช่นวิทยุโทรทัศน์ดาวเทียมสารที่นำเสนอคัดเฉพาะที่อาจเป็นประโยชน์และจำเป็นแก่มวลชนมากหรือน้อยก็ได้นะคะ ค่ะสำหรับกิจกรรมใบงานนะคะนักเรียนต่อเติมรูปภาพโทรศัพท์ให้สมบูรณ์แล้วก็ระบายสีนะคะ ค่ะ ใบงานที่2นะคะให้นักเรียนระบายสีรูปภาพที่เป็นเครื่องมือสื่อสารให้ถูกต้องนะคะก็จะมีอะไรคะจดหมายใช่ไหมคะ หนังสือพิมพ์นะคะ โน้ตบุ๊กนะคะ วิทยุนะคะ โทรศัพท์ค่ะแล้วก็คอมพิวเตอร์นะคะ ค่ะรายงานที่3นะคะให้เรียนเขียนตามรอยปะคำรูปภาพเครื่องมือสื่อสารและระบายสีให้สวยงามนะคะ ค่ะคำศัพท์ก็จะมีโทรศัพท์ใช่ไหมคะโทรทัศน์นะคะจดหมายหนังสือพิมพ์คอมพิวเตอร์ค่ะ รายงานที่4นะคะให้นักเรียนจับคู่เครื่องมือสื่อสารที่มีจำนวนเท่ากันให้ถูกต้องนะคะอย่างเช่นคอมพิวเตอร์ก็โยงหาเป็นจำนวนของที่มีหนึ่งเดียวก็คืออะไรคะจดหมายใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะเราเรียนเรื่องการสื่อสารนะคะเด็กๆคงจะเข้าใจในคำที่ครูอธิบายไปแล้วนะคะเด็กๆก็ต้องทำให้ถูกต้องด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย